อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เปิดกันเลยดีกว่านะเริ่มที่อันนี้แล้วกันหก ห้าถึงแปดมีอยู่หกใบนะเพราะว่าเราเล่นสองชุดนะเดี๋ยวขอเปิดทีละใบแล้วกันเราอยากได้ผมอยากได้ดีกว่าผมอยากได้คนเดียวเลยเลียวเนลเมสซี่ Best Legend จี อาร์ ยู ครับอังกฤษปีกซ้ายเอเวอร์ตันแจ็คกิลิปปะเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ยัง <laughs> ถือโอ้โหโอมาไทเดลิก Best Legend ครับไม่แปลกเสียดายแต่ว่าถือว่า Best Legend ออกนะโอ้ ซี ยู ไม่แปดอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยปกติอ่ะมาที่ขวาบ้างได้ทางซ้ายบ้างโอเค จี อาร์ ยู มาอีกแล้วบราซิลกองหลังปารีสมาคินยอสอ่ะแปดปะเจ็ดเดี๋ยวเลื่อนไปอีกนิดนึงปอปาบวกแปดโอเคบาลงดอโอ้โหอิตาลี ซี เอฟ โซล่าว่ะ <laughs> แปดปะโอ้โหโซล่าไม่แปดโถ่เอ้ยแปดให้หน่อยตัวเมื่อกี้พวกนี้เตียวพวกเมื่อกี้บวกแปดก็ถือว่าเข้มอยู่นะโอ้อันนี้หยิบเลยอ่ะลองเปิดดูหกถึงแปดอครับโอเคบาลงดอบราซิลโอ้โหแบ็คขวาคาฟูปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยคาฟูก็ไม่แปดให้กูการันตีบวกแปดนะครับ top สามร้อยไพ่ขอทีละใบนะครับใบแรกขอที่เลขหนึ่งหนึ่งในใต้ล่างเหมือนเดิมนะครับบัลลงดอมาเอ้ย Best Legend Best Legend นะครับอยากได้เมสซี่หรือตัวบาซ่าก็ได้นะ จี อาร์ ยู อ่ะอาร์เจนตินากองหน้าอินเตอร์ลาตาโร่เหรอโอ้เกินกว่าเจ็ดทีไปหน่อยดิเพื่อนเฮ้ยเกินกว่าเจ็ดทีหน่อยนะไปเอีย Best Legend บัลลงดอโอ้โหอุรุกวัยกองหน้าไม่ใช่ไม่ใช่หลุยส์โซเลสมึงใครดีโก้ฟอร์ลันโอ้เราไม่ใกล้กับลีโอเนลเมสซี่เลยวะเฮ้ย